เปิดบ้านสองชั้นของคุณนกสินจัยค่ะ คู่รักดารารุ่นใหญ่ครอบครัวอบอุ่นมากๆค่ะ วันนี้ทางทีมงานไม่พลาดจะพาทุกท่านไปติดตามบ้านของคุณนกฉัตรชัยเป่งพาณิชย์กัน ที่พบรักกลางละคร เรื่องสายสวัสดิ์ยังไม่สิ้น และถึงแม้ว่าจะคบกันเป็นระยะเวลานานแต่ความรักทั้งคู่เองเนี่ยไม่เคยจืดจางเลยล่ะค่ะ วันนี้ทางทีมงานไม่พลาดค่ะจะพาทุกท่านไปชมบ้านของเธอกัน ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นบ้านที่มีแต่ความสุขและน่าอยู่จริงๆค่ะ มีความหรูหราอลังการมากๆ จะเป็นยังไงลองไปชมภาพไปพร้อมๆกันค่ะ